Generation ไหนลงทุนยังไงดี ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าเงินสำคัญกับชีวิตเรามาก ตั้งแต่เกิดจนจวบจนวาระสุดท้าย เงินก็เป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ แต่จะทำยังไงล่ะคะ ให้เงินที่เรามีอยู่นี้ผลิดอกออกผลให้มากยิ่งขึ้น ก็คงเกี่ยวข้องกับการออมและการลงทุนค่ะ แต่ในสมัยนี้การออมและการลงทุนมีมากมายเหลือเกิน เราจะออมและลงทุนยังไงให้เหมาะกับตัวเรา วันนี้นะคะ ทางช่องสวัสดีวันสดใส มีแนวทางการลงทุนตามวัย โดยใช้อายุเป็นเกณฑ์มาแนะนำทุกๆคนกันค่ะ ไปรับชมกันเลย เริ่มจากคนที่อยู่ในช่วง Gen Z นะคะ คือคนที่เกิดระหว่างปีพ.ศ. 2541 ถึงพ.ศ. 2565 ค่ะ อายุจะต่ำกว่า 22 ปีนะคะ เป็นช่วงวัยกำลังเรียนนั่นเองค่ะ น้องๆ หนูๆ ในช่วงวัยกำลังเรียนนั้น ยังไม่สามารถมีรายได้เป็นของตัวเองนะคะ แล้วจะเอาเงินจากไหนมาแบ่งเก็บนะคะ ก็คงจะต้องเป็นค่าขนมที่ได้ไปโรงเรียนนั่นแหละค่ะ ต้องรู้จักแบ่งใช้แล้วก็แบ่งเก็บด้วยค่ะ เริ่มต้นจากการหยอดกระปุกออมสินที่บ้านเลยนะคะ ง่ายๆ ถ้าเหลือค่าขนมมาหยอดใส่กระปุกออมสินได้เลยค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ฝากบัญชีธนาคารออมทรัพย์ค่ะ เป็นอีกตัวเลือกที่ดีมากๆเลยนะคะ หรือว่าใครที่ฝากประจำกับธนาคารก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ในวัยนี้นะคะ ควรฝึกออมให้เป็นนิสัยนะคะ ให้มีความสม่ำเสมอ แล้วก็เป็นระเบียบวินัยค่ะ ถ้าจะดียิ่งขึ้นก็ต้องศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการลงทุนควบคู่ไปด้วยนะคะ การลงทุนที่เหมาะสมกับคน Gen Y นะคะ คน Gen Y คือคนที่เกิดปีพ.ศ. 2523 ถึงพ.ศ. 2540 ค่ะ จะอยู่ในช่วงอายุระหว่าง 22 ถึง 39 ปีนะคะ เป็นวัยที่เริ่มต้นทำงานนะคะ เป็นช่วงที่ภาระความรับผิดชอบยังไม่มาก แล้วก็ยังมีเวลาในการหารายได้อีกนานค่ะ จึงได้เปรียบในการลงทุนที่สุดนะคะ เพราะว่ารับความเสี่ยงได้มาก เหมาะที่จะแบ่งเงินไปลงทุนในสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนที่สูงค่ะ เช่น การลงทุนในหุ้นนะคะ การลงทุนในกองทุนรวมหุ้น แล้วก็การลงทุนในกองทุนรวมผสมค่ะ การลงทุนของคนวัย Gen X คน Gen X นะคะ คือคนที่เกิดระหว่างปีพุทธศักราช 2508 ถึง 2522 ค่ะ จะอยู่ในช่วงอายุ 40 ถึง 54 ปีนะคะ เป็นช่วงวัยกลางคนนะคะ วัยที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัว เพิ่มความมั่งคั่ง หาความมั่นคงให้กับชีวิตและครอบครัวค่ะ ถึงแม้หน้าที่การงานรายได้จะค่อนข้างมั่นคงแล้วนะคะ แต่ภาระค่าใช้จ่ายเนี่ยก็กำลังมากขึ้นเป็นเงาตามตัวเลยทีเดียวนะคะ เนื่องจากกำลังสร้างครอบครัวอยู่นั่นเองค่ะ อาจมีลูกที่กำลังต้องดูแลส่งเสียให้เรียนนะคะ ดังนั้นนะคะ ควรปรับสัดส่วนเงินการลงทุนให้สมดุลมากขึ้นค่ะ แนะนำนะคะ ลงทุนในกองทุน RMF ประกันชีวิต ประกันสุขภาพ และประกันบำนาญค่ะ เน้นการลงทุนระยะยาว มองหาสิทธิประโยชน์ทางด้านภาษีนะคะ แล้วก็อาจจะซื้อพวกประกันทั้งหลายเพื่อ balance ความเสี่ยงไปในตัวด้วยค่ะ การลงทุนของคนรุ่น Baby Boomer Baby Boomer นะคะ คือคนที่เกิดในปีพุทธศักราช 2489 ถึง 2507 ค่ะ ซึ่งจะมีอายุประมาณ 55 ปีขึ้นไปนะคะ ซึ่งจะเป็นช่วงของวัยสูงอายุและวัยเกษียณกันแล้วนะคะ ส่วนใหญ่จะไม่มีรายได้นะคะ จะอยู่ได้ด้วยเงินสะสมของตัวเองค่ะ รุ่นนี้นะคะ จึงต้องเน้นรักษาเงินต้นไว้ ลงทุนในความเสี่ยงที่ต่ำค่ะ พร้อมรับกับวัยเกษียณด้วยนะคะ วิธีออมเงินที่แนะนำนะคะ ควรอยู่ในรูปแบบที่มีความเสี่ยงต่ำค่ะ เน้นรักษาเงินต้น รวมถึงทำประกันเผื่อไว้ในยามฉุกเฉินด้วยนะคะ การลงทุนที่เหมาะสมกับวัย Baby Boomer นะคะ คือ กองทุนตราสารหนี้ ประกันสุขภาพ สลากออมทรัพย์ค่ะ